Catch it. You can't catch gay by going to a gay neighborhood. That's ridiculous. You can only catch gay in jail. I think people. Well, I only know that because I watch jail documentaries.
ต้องหาคอ
กลับมาทางหัวข้าวนะ ต้องคือ
มันกัดที่ตายก่อนมันแล้วก็
มันต้องกลับ
มันต้องยกอ่ะ มันยังไม่กินเลยเนี่ยยัง
มันจะเอากลับให้ได้ทั้งหัวมันก่อน แล้วหัวเข้าไปมันไม่ย้อนเงี่ยงเลยลูก
บอกมันจะเผาก่อน
เนี่ยภูมิเนี่ยเห็นไหมภูมิ
รอย่างเกลือ
เนี่ยภูมิเนี่ยเห็นไหมถ้ามากินทางหัวเข้าไปอ่ะมันจะยุ่ยหมด มันจะไม่มีสะดุด
มันจัดก่อนไง
เออต้องจัดหัวเข้าไป
จัดท่าก่อนเวลาลงมันจะได้เข้า
เอาหางออกข้างนอกเห็นไหมเอาหัวเข้าไปข้างใน
มองไม่ค่อยเห็น
งั้นเดี๋ยวหางมันบาดคอ
ไม่ใช่มันย้อนดิ
ไม่ มันต้อง
เห็นไหม
มันต้องตาอย่างเงี้ยมันกินอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
เห็นอย่างเงี้ยย้อน
ดูช่วยทำคลิปหน่อย
ซื้อมาแล้วกินไม่หมดซื้อทำไม แล้วช้อนก็ไม่เอามาให้ด้วย
แกสั่งเนาะ สั่งไปบอกพี่ก็มาอีกถ้วยนึง สั่งเลย ป้าเขากินด้วยกัน
นั่นเอาบัวป่ะ
ได้กินไหม
น่าอร่อยนะ ลองกินดู ไม่ช่วยมาป่ะ